ไพ่มีอะไรที่จะบอกเราในช่วงนี้ไหมคะ The Judgment ออกมานะคะ ถึงเวลาประกาศ ถึงเวลาประกาศอะไรบางอย่างนะ ห้าเหรียญ ประกาศผลอะไรนะ ความพยายามของคุณ ประกาศอะไร ความยากลำบากของคุณ เดอะซัน จบแล้วนะคะ สิ่งที่คุณลำบากมานาน โดดเดี่ยวมานาน เดินทางมาไกลแสนไกลนะคะ จากจุดที่คุณลำบากเนี่ย ลำบากเรื่องเงิน เรื่องผู้คนที่ไม่ให้การยอมรับ เรื่องผู้คนที่ทอดทิ้งคุณ ปล่อยให้คุณโดดเดี่ยว คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีใครอ่ะ คุณไม่มีใครให้ปรึกษา คุณไม่มีใคร เอ่อ เป็นเพื่อนคุณจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย ถึงเวลาที่คุณลำบาก ทำไมคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีใครเลย คุณต่อสู้เพียงลำพัง คุณพยายาม เอ่อ ต่อสู้กับปัญหา ปัญหาเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยนะ คุณคนเดียว คุณต้องต่อสู้กับปัญหาทั้งเจ็ดด้านเลย ไม่รู้ว่าด้านอะไรบ้าง รู้สึกว่าทำไมมันไม่มีใครช่วยคุณได้เนี่ย เพราะว่า เอ่อ ต่อให้คุณมีพี่น้อง มีญาติพี่น้องแหละ แต่คุณก็เหมือนว่าคุณสู้อยู่เพียงลำพัง แล้วยังไม่มีใครเข้าใจ คนไหนที่เราคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เคยดีกับเรา ที่อ่าเราพอเวลาเราลำบากเนาะ เราหวังอาจจะไปขอความเห็นใจ ขอการพึ่งพา หรือว่าขอคำปรึกษา แต่เขาก็หันหน้าหนีนะคะ เขาก็ไม่ได้สนใจใยดีอะไร เขาก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะมารับรู้มาฟังเรื่องที่เราจะขอร้องขอความเห็นใจ โดยเฉพาะเรื่องการเงินที่มันอยู่ตรงนี้นะ เรื่องการเงินที่รู้สึกขาดแคลน รู้สึกว่า เอ่อ มันเป็นเรื่องที่คุณต้องแก้ปัญหาอยู่ตลอด เรื่องการเงินที่มันไม่พอใช้ อ่า ทำไมแบบ เนี่ย หันมามอง หันมามองฉันหน่อยได้ไหม มาให้คำปรึกษาบ้างก็ยังดี แต่ก็เขาก็ไม่ได้สนใจนะ เขาก็ทุกคนก็เบิร์นหน้าหนีอะนะ เวลาเราลำบากอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครเขาจะแบบมา มา มาใส่ใจมาคุยด้วยอะ บางทีเขาอาจจะคิดว่าเราจะไปทำให้เขาเดือดร้อน เราอาจจะไปยืมเงินเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเดือดร้อนเรื่องเงินนะนะ กลัวเราจะไปยืมเงินเขาอะไรอย่างเงี้ย อ่า คุณได้ต่อสู้มานานแสนนาน ค่ะ สังเกตว่า เอ่อ คุณ การยืนของคุณก็ มันเป็นแหล่งที่แบบ ยืนอยู่ท่ามกลางปัญหา ยืนอยู่ท่ามกลางปัญหาคนเดียวอะค่ะ คราวนี้นะคะ Judgment ได้ออกมานะ Judgment Judgment นี่คือการพิพากษาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้มีการพิพากษาเป่าประกาศ ให้ได้รับรู้ว่าใครที่ยังทุกข์ยังมีความทุกข์ความเศร้า ถึงเวลาแล้ว เนี่ย เป่าเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป่าแตรนะคะ ให้คุณลุกขึ้นมาถึงเวลาแล้วนะ สิ่งที่คุณจมดิ่งอยู่กับสิ่งอะไรมืดดำที่ความทุกข์ทั้งหลาย ขอให้คุณตื่นขึ้นมา มารับสิ่งดีๆได้เวลาของคุณแล้วนะ ถึงเวลาของคุณเสียที คุณได้ถึงจุดที่ผ่านบทเรียน บทเรียนอันล้ำค่า ที่คุณได้ผ่านมาเนี่ย คุณได้คุณชนะแล้วนะ แล้วคุณได้ผ่านบทเรียนนั้นแล้วนะ คุณผ่านขั้น ขั้นตอนการทดสอบแล้วนะ เพราะว่าต่อไปนี่มันเหมือนคุณคุณตายแล้วคุณเกิดใหม่นะคะ เกิดใหม่มาคือ The Sun นะคะ เพราะว่า The Sun มันคือชีวิตใหม่นะ เนี่ยยังเป็นเด็กอยู่นะคะ การเกิดใหม่เนี่ย เอ่อ เป็นเด็กนะ มันคือชีวิตใหม่ของคุณแล้วนะ ชีวิตใหม่ของคุณจะไม่เหมือนเดิม จากที่เศร้าที่มีปัญหาเงี้ย มาเป็น The Sun ที่สว่างสดใส มีแต่ความสุขร่าเริงสนุกสนาน ทำอะไรก็ง่ายได้ ทำอะไรก็รู้สึกว่าแจ่มใส มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา หันหน้าไปทางไหน คุณก็รู้สึกว่ามันโล่งมันโปร่ง คิดอะไรก็รู้สึกว่า มันปลอดโปร่ง มันไม่ทึบไม่ตันเหมือนเมื่อก่อนที่ผ่านมา รู้สึกว่ามองเห็นปัญหาแก้ไขปัญหาได้เก่งมาก แล้วก็แทบจะไม่มีอะไรที่ทำให้คุณ รู้สึกเศร้าได้เลย เพราะว่าชีวิตใหม่ของคุณมีแต่ความเบิกบานนะ Energy ของคุณจะเหมือนเด็กเลยนะคะ Energy เป็นเด็กนะ เป็นเด็ก เด็กเป็นยังไงอะ เด็กก็มีความสุขความสนุกสนาน ต่อให้มีปัญหาเข้ามาบ้าง คุณก็มองมันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย แล้วก็สมองของคุณนี่มันปลอดโปร่ง และสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างทะลุปุโปร่ง ลุล่วงไปได้ด้วยดี มันคือชีวิตใหม่ที่คุณได้รับนะ ก็ขอให้รับพลังงานนี้ไปนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มาบอกคุณแล้วว่าถึงเวลาที่คุณได้มีชีวิตใหม่ ที่มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ รับปีใหม่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ